สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนกับวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันยี่สิบสี่ นะครับ วันนี้ Fear and Greed Index หกสิบเอ็ด จากวันนี้ ห้าสิบ กับบรรยากาศที่ตื่นเช้ามาสวยงามนะ Bitcoin Altcoin ไม่ต้องพูดกัน เหรียญวงเหรียญมีมเหรียญ เอ ไอ ทุกอย่างเขียวขจี เป็นบรรยากาศที่ทำให้เรารู้สึกว่ามีความหวังอีกครั้ง ความหวังว่า bull market ครั้งนี้เนี่ย หลายคนจะทำเงิน หลายคน รวมทั้งผมด้วยเนี่ยอาจจะมีทองมีหยองใส่ มีตังไปซื้อปี่เซียะ มีตังเติมมันไป ดูหมูเด้งนะครับ แต่สำหรับเพื่อนสมาชิกที่ถือ เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ย ตอนนี้ดูเหมือนหลายอย่างไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะ เมื่อวานนี้เพื่อนสมาชิกถามเข้ามาว่า คุณบอลคิดว่า SEC จะยื่นอุทธรณ์ในคดี Ripple ไหมคะ เอ่อ เรื่องนี้เนี่ยส่วนตัวผมมองว่า ห้าสิบห้าสิบ นะครับ เอ่อ ก่อนอื่นขออนุญาตนะครับ ใครที่ไม่ชอบ เอ็กซ์ อาร์ พี ใครที่ เอ่อ ไม่ได้ลงทุน เอ็กซ์ อาร์ พี คิดจะ เหมือนกับมาขิงเพื่อนๆเนี่ย เอ่อ อย่าเลยดีกว่า ถ้าเราคิดว่าเราเก่งมากในเรื่องของการลงทุน เราเลือกเหรียญ เราเลือกหุ้นถูกแล้วเนี่ย เอ่อ เอาเวลาไปเลือกสีเฟอร์รี่ดีกว่า อย่าเอาเวลามาเป็นเกรียนคีย์บอร์ดนะครับ ทีนี้ข่าวที่ผมไม่ชอบคืออะไร ตอนนี้มันมีข่าวว่าอดีตทนายความที่เคยว่าความให้ SEC เนี่ย เขาออกมาบอกกับนักข่าวสาวคุณอลีเนอร์เทเรต นักข่าวสาวช่อง Fox Business เขาบอกว่า SEC เนี่ยน่าจะยื่นอุทธรณ์ Ripple นะครับ ทั้งนี้มันเป็นเรื่องที่ว่าคนนี้บอกฉันอย่างนี้ คนนั้นบอกฉันอย่างนั้น ทุกอย่างมันต้องดูต่อไปนะ แต่ ข้อมูลของนักข่าวสาวท่านนี้เนี่ยส่วนใหญ่ค่อนข้างแม่นนะครับ Deadline หรือวันสุดท้ายที่ SEC สามารถยื่นอุทธรณ์ได้เนี่ยคือวันที่ เจ็ด ตุลาคมอีกประมาณ สิบ วัน ถ้า SEC ยื่นอุทธรณ์ เอ็กซ์ อาร์ พี Army จะเป็นยังไง บรรยากาศของอุตสาหกรรมคริปโตไม่รวม Bitcoin เนี่ยจะยังคึกคักเหมือนเดิมไหม คอมเมนต์เข้ามา ต่อไปสั้นๆนะครับ เมื่อคืนนี้ประธานแกรี่ไปให้สัมภาษณ์กับสื่อข่าว CNBC มีการพูดถึงกฎระเบียบจุดยืนของ SEC และเห็นได้ชัดว่าประธานแกรี่เนี่ย แกไม่แตะ Bitcoin แน่นอน เพราะแกแตะไม่ได้นะครับ แต่สำหรับ Altcoin เนี่ยน้ำเสียงของแกรี่รู้เลยว่าแกพร้อมจะเล่นทุกเหรียญถ้ามีโอกาสถ้ามีช่องโหว่นะครับ แต่พอมาถึงตอนที่นักข่าวถามว่าคุณแกรี่เกนสเลอร์คุณคิดยังไงกับแผนของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แผนที่อยากจะเอา Bitcoin มาเป็นทุนสำรองของประเทศ พอถามปุ๊บแกรี่ตอบประมาณนี้
If we, where do you think Bitcoin's gonna be in our society
คุณคิด ว่า Bitcoin ในสังคมของเราเนี่ยอีก ยี่สิบ ปีมันจะเป็นยังไง
twenty years from now? If you were to sort of, I don't, I don't, I don't really any idea?
เอ่อเอ่อผม ไม่รู้จริงๆ
I don't know.
คุณคิดยังไงเอ่อ
I mean, there's seven billion people around the globe.
ผมไม่รู้บนโลกมีคน เจ็ด พันล้าน
Um, I, I'm not gonna make a prediction as to
คนเอ่อผมไม่ขอทำนาย ดีกว่า
any one project, but what I
แต่ผมจะบอ กว่าอุตสาหกรรมนี้มันปัญหา
would say is the field
เรื่องความน่าเชื่อ
is gonna have a challenge building trust.
ถือมันเยอะ มันมิจฉาชีพสแกมเมอร์
Right. And it already has a challenge building
เยอะมาก
ผมจะพูดแค่ว่า
Scammers, grifters in the field, and there are.
ผมควรทำหน้าที่ผมดีกว่า
But what happens if, for example,
เอองั้นผมถามหน่อยตอน นี้โดนัลด์ท
former President Trump is talking about whether we should have a effectively a Bitcoin
รัมป์พูดว่า เขาอยากให้บิตคอยน์เนี่ยเป็นทุนสำรองของประเทศ
a reserve fund, a, a sovereign uh,
อยาก ให้รัฐบาลถือ Bitcoin คุณเห็นด้วยไหมคุณแก รี่
Bitcoin fund. What, what would, would you be in favor of something like that?
เออ
Again, I'm, I,
การเมืองออกไปเลย
Take the policy out of it.
ครับแยกการเมืองออกมาผมแค่ถามว่า
Take the politics out of it. I'm just asking, you know, if, if,
สมมุติวันเนี้ย
if
สภาคองเกรสมา
someone in Congress came to you and said,
หาคุณแล้วบอกว่าแกรี่
hey, Gary, we're thinking of, of creating a sovereign wealth fund in Bitcoin,
เรา กำลังคิดว่าเราจะเอา Bitcoin มาเป็นทุนสำรองของประเทศเนี่ย คุณจะพูดว่า
would you say that's a good idea? That's a bad idea?
มันเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดียังไง
I would say I'm gonna stick to the role I'm in.
ไม่ไม่ผมมีความ เห็นแต่ตอนนี้มันเป็น
It's a great role
ฤดูการเลือกตั้ง
overseeing
เพราะ ฉะนั้น
the chair of an agency
ผม
But you're a
แต่
oversees.
คุณเป็นคนฉลาด
very smart guy who knows a lot about this space.
คุณแกรี่ คุณเข้าใจเรื่องพวก
You've taught about this space.
นี้ดี คุณเคย สอนเรื่องพวก
You should, I imagine you have a view.
นี้ผมคิดว่าคุณต้องมี มุมมองเกี่ยวกับเรื่องนี้
Is it that you don't feel like you can share the view,
หรือคุณไม่อยากจะออก ความเห็นเกี่ยวกับเรื่อง
or it's that you don't have a, I don't believe you don't have a
นี้ ผมไม่เชื่อว่าคุณไม่มีความเห็น
No, no, I have a view.
นะ
I have a view, but I
Uh-huh. And you just think it's the role, given your role, you think you're not
ผมว่าคน ดูต้องเข้าใจว่า
I think,
supposed to say.
ผมควรจะ
I think
โฟกัสเรื่องหน้าที่ผมมากกว่า
given my role, and also we're in election season. So I, I just think, you know, for the listening public,
หน้าที่ กำกับดูแล เรื่องนั้นให้เฟด เป็นคนพูดดีกว่า
I will stick to
เออเออ
ทั้งนี้เพื่อนๆอย่าลืมว่า หน่วยงาน SEC เนี่ยเป็นหน่วยงานกำกับดูแลที่มีผลกระทบกับคนทั้งโลก ทุกคนตามข่าว SEC สหรัฐ ไม่มีใครตามข่าวกลตเปรูกลตภูฏานนะครับ แต่เวลาเราไปดูการประชุมระหว่าง SEC กับสภาคองเกรส มาดของคนที่เป็น ประธานเป็น chairman เนี่ย เราจะเห็นภาพแบบนี้
House Financial Services Committee, sorry. Um, it's, um, it's, um, it, um, uh, we do, uh, um, uh, uh, I couldn't be prouder of it.
I
Uh,
If we can figure out who they are.
uh, what, and, uh, uh, we, and at times, uh, you know, as we, you mentioned the F, as we, you mentioned the F, uh,
แกรี่เอ้ย ปวดหัวกับเอ็งจริง เอาลูกน้องมาพูดดีกว่า
Fiduciary duty means under the Federal Investor, sorry, Investment Advisors Act, under the Federal Investor, sorry, under the Federal Investor, sorry, under the Federal Investor,
เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม สมัยนี้เวลาไปทำบุญเราต้องพร้อมนะครับ
คือต้องมีธูปเทียนพวงมาลัย
ไม่ใช่ มันต้องมีกล้อง มี ไอ จี ลงโซเชียล
ทำไมเราต้องทำอย่างนั้นนะครับ
คือมันการเร่งบุญ สวรรค์บางทีทำงานช้า เราต้องโพสต์เผื่อเบื้องบนเขาเล่นโซเชียล
แล้วพี่โพสต์หรือยัง
ยังเพราะทำน้อย
อ้าวเกี่ยวด้วยเหรอพี่
ข้างบนเขาบอกแล้วถ้าทำน้อยไม่เอามาลง
ฮะ